วันนี้เรามารับของขวัญที่ไปรษณีย์กันก่อนดีกว่านะ
จะได้ของขวัญอะไรกันนะ
ว้าวออกมาแล้ว
บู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 
อ๋อปุ๊กปิ๊กก็กดโบก็กดงั้นเหรอ
นี่ฉันว่าของขวัญต้องได้ของดีมันแน่เลยอ่ะ
โอ้สุดยอดไปเลยวันนี้มีของขวัญอย่างเยอะได้ตั้งสามกล่องเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่อะไรนะพวกเรา
น่าจะเป็นคุณอันปาก้านะ
อันปาก้า
ใช่จริงๆด้วยพี่ฝน
อันปาก้าหรือแกะหรือแพะกันแน่นะ
อันปาก้าไงคอเขายาวอ่ะ
เหมียว
มีน้องแมวด้วยเหรอ
โอ้สุดยอดไปเลยมีทั้งอันปาก้ามีทั้งคุณแมวแล้วก็เออนี่เพื่อนบ้านี่นา
นี่เรามีเพื่อนของทุกคนมาเลยเหรอเนี่ย
บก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 บ
ดีใจที่ได้รู้จักนะทุกคน
โอ้สุดยอดไปเลยจอร์จดูนี่สิมีทั้งอันปาก้ามีทั้งคุณแมวมีทั้งเพื่อนโบเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันคิดอะไรบางอย่างออกแล้วล่ะ
พี่ฝนคิดอะไรออกกันเหรอ
เมียวบกบกบู
บลู บลูบลู
งั้นเอาอย่างนี้เรามารวบรวมคุณเพื่อนสัตว์เลี้ยงแล้วก็พาไปที่บ้านกันดีกว่าไหมอ่ะ
พี่ฝนรวบรวมเพื่อนสัตว์เลี้ยงแล้วพาไปที่บ้านทำไมอ่ะ
ฮะก็พาไปเลี้ยงที่บ้านเราไง
อ๋ออย่างนั้นไม่ใช่เลี้ยงแล้วแต่ว่าเป็นร้านรับเลี้ยงสัตว์นะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วร้านรับเลี้ยง
ฮะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> นั่นเพื่อนจอร์จนี่นะ
นั่นตุ๊กแกสีเขียวหรือไงกันน่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่คือวอรัส
วอลรัสนี่คือสิงโตทะเลใช่เปล่า
ใช่หรือเปล่า
พี่เอกสับสนกับแมวน้ำอยู่เรื่อยเลย
ฮะสิงโตทะเลกับวอลลัสหรือแมวน้ำนี่เออเดี๋ยวก่อนเออยังพูดไม่ทันจบเลยนี่คือ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้นี่นะ
อ๋อแอ็กซลอตอะเหรอ
ใช่แอ็กซลอตแล้วก็มีคุณหนูคุณกระต่ายคุณปูเสฉวนก็มา
พี่เอกไม่คิดเลยว่าจะมีเพื่อนเราเยอะมากขนาดนี้นะ
อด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 
อืมคุณหมูก็มี
คุณกวางก็มาแห
ข้างๆนั้นมีกบด้วยอ่ะ
อบอบอบ
โอ้โหขนมาเพียบเลยนะพี่ฝน
ดูนี่สิคุณแอ็กซลอตอย่างน่ารักเลยแฮะ
แต่ว่าพวกเนี้ยเราจะต้องแยกให้เขาอยู่นะเพราะว่าบางคนอยู่ที่แบบแห้งๆบางคนอยู่ที่เปียกๆอ่ะ
อ๋อบางคนเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำบางคนเป็นเลื้อยคลานงั้นเหรอ
ใช่แล้วต้องแยกนั่นอะไรอ่ะ
นี่ไงบ้านของเขา
ฉันเนี่ยนะ
ใช่ไม่ใช่ฉันอันนี้คือบ้าน
เขาเรียกว่าบ้านแมว
ใช่บ้านแมว
ใครก็ตามที่ชอบปีนป่ายสามารถอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ได้
เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีบ้านหลายๆหลังหน่อยแล้วก็ต้องมีชั้นวางของด้วยนะ
พี่ฝนจะทำชั้นวางของขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวลองจัดดูก่อนก็แล้วกันว่าเราสามารถทำให้ออกมาสวยงามแล้วก็สามารถใช้ได้สะดวกสบายหรือเปล่า
บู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 
โบว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าอย่าลืมอาหารด้วยนะครับ
ได้เลยได้เลยหลังจากนั้นนะที่เราจัดบ้านข้างในเรียบร้อยแล้วเราจะพาทุกคนออกไปเล่นข้างนอกในสวนด้วยนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือบันได
แล้วเอาบันไดมาทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงบันไดไว้วางของอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะเอาบ้านสองชั้นเลยเหรอ
บันไดไว้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะปีนขึ้นไปเก็บของแล้วก็หยิบของลงมา
โอ้โห แบบนี้นี่เองสามารถเลื่อนได้ด้วยนะ
ใช่แต่แบบว่าจะต้องระวังอันตรายด้วยนะ
อืมนี่ขึ้นชั้นสองแล้วใครที่ตัวเล็กถึงจะขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้นะทุกคน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆจัดนิดหน่อยพี่ฝนก็ยังจัดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ลองดูก่อนก็แล้วกันนะ
เราก็จัดสามชั้นไปเลย
สามชั้นไปเลยเหรอ
ใช่แล้วเพราะยังมีอย่างพวกคุณกิ้งก่าอะไรเงี้ยที่เขาปีนขึ้นสูงๆอ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวฉันขอดูก่อนก็แล้วกันนะปุ๊กปิ๊กว่าพวกเราจะสามารถจัดออกมาได้แบบไหนนะ
บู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 
โบว่าไงเหรอ
ในที่สุดอาหารของฉันก็มาแล้ว
มีทั้งอาหารของโบอาหารของปุ๊กปิ๊กแล้วก็อาหารของอืมเหล่าเพื่อนของเราเยอะแยะเลย
อันนั้นคืออะไรกันนะ
อันนี้คืออาหารไงอาหารแบบเล็กๆอ่ะ
เล็กๆจริงหรือเปล่าพี่ฝนมันเป็นอาหารกระป๋องนี่นะ
ใช่แล้วใช่แล้วแล้วก็จะมีอาหารอย่างอื่นที่มีประโยชน์ด้วยนะ
ฮะอันนี้ของใครกันนะเมล็ด
อันนี้ของคุณนกไง
เมล็ดพืชนี่ของคุณนกงั้นเหรอ
ใช่ของคุณนกแล้วก็มีของคุณกระต่ายก็กินได้นะ
แล้วคุณแอ็กซลอตนี่เขากินอะไรกันนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องถามคุณแอ็กซลอต
บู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 
แอ็กซลอต
แอ็กซลอตกินปลางั้นเหรอโบ
อ๋อกินปลาเหรอ
บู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 
โอ้โบเก่งจังเลย
ฮะนายเคยไปดูเขาตอนเขากินเหรอ
อ๋อเขากินอาหารที่อยู่ในในในตู้งั้นเหรอ
อย่างนั้นก็อยู่กับฉันไม่ได้แล้วเพราะว่าฉันกินปลา
อ๋อก็แบ่งกันก็ได้นี่นาปุ๊กปิ๊ก
งั้นเอาปลาตัวเล็กไปแล้วฉันเอาปลาตัวใหญ่มา
ก็น่าจะได้นะเพราะว่าคุณแอ็กซลอตเขาตัวเล็กนะ
ฮะอาหารยี่ห้อเนี้ยฉันชอบมากเลยเนี่ย
อร่อยมากเลยอาหารของคุณแมว
ใช่แล้วอาหารรูปแมวตกใจเนี่ยฉันชอบกินมากเลย
อ๋อสุดยอดไปเลยเพราะฉะนั้นนะเรามีอาหารแล้วเรามีชั้นวางของแล้วเรามีกระบะทรายแล้วต่อจากนี้เราจะเก็บอะไรขึ้นมาวางไว้บนชั้นดีละทีเนี้ย
พี่ฝนจัดข้างล่างเสร็จหรือยังเนี่ยพรมเพลิมยังไม่ได้วางเลย
เราต้องวางพรมด้วยงั้นเหรอ
นี่ไงจะได้สวยงาม
อ๋ออย่างนี้ก็น่ารักเลยแฮะ
วางเลยนี่เป็นสองด้านเห็นเปล่า
อ๋อสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีต่อมีต่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูพื้นก่อนก็แล้วกันอยากได้พื้นเป็นแบบไหนเป็นลายดอกไม้ไหมอ่ะ
สีเขียวก็ดีเหมือนกันนะ
อ๋อ สวยจังนี่มีทั้งอาหารแบบที่วางไว้อัตโนมัติดูท่าทางนี่น่าจะเปิดเป็นร้านได้แล้วนะเนี่ย
พี่เอกว่าไม่ได้แค่เอามาเลี้ยงเฉยๆแล้วแหละแต่เราเปิดเป็นสถานรับเลี้ยงได้เลยนะเนี่ย
ฮะสถานรับเลี้ยงงั้นเหรอ
ใช่เป็นร้านขนาดใหญ่ซะแล้วพี่ฝน
อ๋อสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอของเล่นนี่ของเล่นแมวเหมียวของเล่นน้องหมาน้องแมวก็มีหมดเลย
อืมสุดยอดไปเลยเนี่ยพี่เอกอยากลองให้โบ้ไปเล่นแบบนี้ดูบ้างอะนะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางให้เรียบร้อยคุณแอ็กซ์ลอตอยู่ตรงนี้คุณไทเกอร์เสืออยู่นี่คุณฟรอกกบอยู่นี่ปุ๊กปิ๊กกับโบอยู่นี่
ฮะแล้วทำไมกวางนึกขึ้นไปอยู่ชั้นบนน่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันขอวางดูก่อนว่าพอหรือเปล่า
อะปูเสฉวนเนี่ยนะอยู่ข้างบนพี่ฝน
อาปูเสฉวนเดี๋ยวพาไปอยู่ในน้ำได้มีทะเลแถวนี้
อ๋อมีทะเลด้วยงั้นเหรอ
ใช่ใช่คุณแอ็กซ์ลอตอยู่ตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกัน ความจริงแล้วนะเขาจะต้องอยู่ตามสถานที่แตกต่างกัน แต่ว่าวันนี้เรามารวมกันก่อนก็แล้วนะ แล้วกันนะ
แบบนั้นนั่นเองอ่ะเนี่ยเอาคุณหมาเพื่อนโบ้วางไว้ตรงนี้
ตกลงที่ฉันพูดพวกนายเข้าใจหรือเปล่า
ฉันเข้าใจถึงจะงงแต่ฉันก็เข้าใจอยู่ดี
ฉันพามาอยู่รวมกันแป๊บหนึ่ง แล้วฉันค่อยพาไปแยกอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ตามสถานที่จริงอ่ะ
โอเคโอเคว่าแต่ว่าคุณหนูเอาไปวางไว้ไหนซะแล้วนะ
นี่ไงอยู่ด้วยกัน
เออให้คุณหนูสองคนอยู่ที่ด้วยกันเหรอ
ใช่อยู่ด้วยกันได้ แล้วก็มีน้องหมา แล้วก็น้องแมว แล้วก็อันปาก้า มีคุณหมูอุดอุดอยู่ด้วย
เบลอเบลอเบลอ
โอ้โห วันนี้เรามาอยู่ที่นี่รวมกันหมด มีหลายชีวิตมากเลยนะเนี่ย
นี่เอาชุดพนักงานมาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ถูกต้อง วันนี้พวกเราจะเป็นพนักงานดูแลเพื่อนสัตว์เลี้ยง ให้ให้ดีให้ได้เหรอ
สวัสดีครับนี่เรารับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วก็ดูแลด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดดูแลทุกคนให้มีความสุขสนุกทุกคนเลยนะคะ
ใช่แล้วถ้าหากเจ้าของไม่ว่างอาจจะต้องเดินทางไปทำงานก็เอามาฝากเลี้ยงไว้ได้นะครับ
ใช่ถูกต้องแล้วฝากพวกเราเลี้ยงได้พวกเรายินดีรับรับใช้ทุกคนเลยค่ะ
แมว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 
หนู
ฮะคนนั้นเขาก็เป็นพนักงานต้อนรับที่เป็นแมวงั้นเหรอ
ฮะเป็นพนักงานต้อนรับที่เป็นคุณแมวดีชะมัดเลยบุ๊ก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 
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่ต้องเป็นล่ามแปลภาษาให้แล้วนะสิ
ทำไมอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ก็เขาน่าจะแปลได้นี่นา
ฮะเขาแปลได้จริงเหรอ
ไปได้นะครับ
แปลได้จริงๆเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
โอ้งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วยแปลแปลคำศัพท์ของของคุณสเนลให้หน่อยได้หรือเปล่าคะ
ได้เลยครับ
สเนล
อ๋ออยากรับหนึ่งห้องใช่ไหมครับ
สเนล
แล้วก็คุณแมวคนนั้นเขาก็บอกว่าอยากได้เพิ่มห้องหนึ่งด้วยครับ
ไม่เอา
โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยนี่กลายเป็นว่าคุณพนักงานต้อนรับที่เป็นคุณแมวเขาช่วยเราได้ทุกอย่างเลยนะเนี่ย
สุดยอดเลยนะพี่ฝนนะ